ฝ่าฝนตกหนักๆเนี่ยไปเข้าเช็คที่ธนาคาร เปียกเหมือนลูกหมาตกน้ำอ่ะ พี่ยังจำ moment นั้นได้ แล้วมันเหมือนกับว่านั่งมอเตอร์ไซค์ไปน้ำตาก็ ไหลไปด้วย เราก็จะถามตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่ทำไมจะต้องมาลำบากขนาดนี้ แล้วในที่สุดก็เอาเช็คไปเข้า ตอนที่พี่เปิดบริษัทเนี่ย ตอนนั้นพี่อายุแค่ ยี่สิบสี่ เรามีความรู้สึกว่าเราเก่ง เราแน่ เราก็เลยเปิดค่ะ มันจะเหมือนคนที่ทำกับข้าวเก่ง ทำกับข้าวอร่อย แล้วเขาคิดว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าของร้านอาหารได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเจ้าของร้านอาหารเนี่ย มันยังมีเรื่องอื่นๆ อีกหลายเรื่องที่ไม่ใช่เฉพาะการทำอาหารถูกไหมคะ มันยังจะต้องมีความรู้เรื่องการบริหาร เรื่องของการหาลูกค้า เรื่องของการจะหา คนให้เข้าร้านยังไงอย่างเงี้ย เรื่องของการเงิน เรื่องเงินลงทุน มันมี เรื่องที่จะต้องรู้อีกหลายเรื่อง ตอนนั้นเรารู้สึกว่าโอเค เรา switching ได้ เราเก่ง เราดู production ได้ ก็เลยมาเปิดบริษัท แล้วพอเปิดจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องที่ต้องทำที่ต้องรู้มันมีอีกหลายเรื่อง ตอนนั้นก็เปิดแบบไม่มีเงินทุน ไม่มีเงินทุนเปิดนะคะ แล้วพ่อแม่พี่น้องก็คือไม่มีใครเห็นด้วยกับพี่ที่จะเปิดบริษัทนะ แต่ พี่ก็เปิด หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าก็ไม่มี เราไม่รู้ว่าจะไปหาลูกค้าที่ไหน ไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้มี connection ไม่ได้มีสายสัมพันธ์กับใครเป็นพิเศษ คือถ้าถามว่าแล้วพี่ทำให้คนรู้จัก Media Point Group ได้ยังไง มันเป็นเรื่องที่ยาวนานมาก แล้วมันต้อง เหนื่อยลองผิดลองถูก เวลาเราเห็นคนอื่นเปิดบริษัท เอ้ยมันน่าจะง่าย เอ้ยเราเก่งเรามีความรู้มันไม่น่าจะยาก แต่พอเปิดจริงๆแล้วมันก็มานั่งตบยุงนะ แล้วเราจะหางานได้ยังไงลูกค้าจะมาจากไหน พี่ก็ต้องนั่งคิดประมวลว่า เอ๊ะแล้วเรารู้จักใครใช่ไหมคะ บังเอิญบังเอิญช่วงที่พี่ฝึกงานเนี่ยพี่ไปฝึกงานที่ช่อง สิบเอ็ด พี่ก็เลยต้องแบบเข้าไปหาหัวหน้าฝ่ายผลิตรายการช่อง สิบเอ็ด ก็เข้าไปบอกว่าตอนนี้เล็กมาเปิดบริษัท ตอนนี้ไม่มีลูกค้าเลยค่ะ พอจะมีงานอะไรให้เล็กได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วบังเอิญตอนนั้นเนี่ยมีมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย มีงบอยู่ หมื่นห้าพัน ไปให้ช่อง สิบเอ็ด แล้วช่อง สิบเอ็ด กำลังหาคนผลิตสปอตตัวนั้นอยู่ค่ะ โอ้ยเราดีใจมากรีบคว้าหมับเลยค่ะ ก็เอาไว้ก่อน ตอนนั้นเนี่ยพี่ไม่ได้มีอุปกรณ์นะ เปิดบริษัทแล้วก็บริษัทพี่เนี่ยคือเป็นตึกแถวซึ่งเป็นบ้านของญาติ แล้วเราขอใช้พื้นที่ด้านล่าง คนจะนึกว่าเวลาเราเปิดบริษัท คือมันจะต้องเริ่มต้นด้วยแบบว่าใหญ่โตมีเงินลงทุนเยอะคนจำนวนเยอะมากมาย แต่ของพี่เนี่ยพี่เริ่มต้น ด้วยตัวคนเดียว เชื่อไหมว่าเราต้องทำหน้าที่ทุกอย่าง เป็นเจ้าของบริษัท เป็นบัญชี เป็นคนขับรถ เป็นคนวางบิล เป็นคนไปเก็บเช็ค แล้วก็เป็นคนที่เอาเช็คไปเข้าเงินนะคะ ที่ธนาคาร พี่เขียนบทเอง ไปนำเสนอลูกค้าเอง พอได้งานมาพิมพ์ใบเสนอราคา พิมพ์เสร็จก็ส่ง ส่งเสร็จก็ต้อง นัดถ่ายทำนัดตัดต่อแล้วตอนนั้นเราไม่มีอุปกรณ์ถูกไหมคะการถ่ายทำก็คือต้องเช่ากล้องอ่ะเช่ากล้องก็ต้องคำนวณแล้วว่าคิวหนึ่งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการอ่ะถ่ายหนึ่งคิวต้องจบตัดต่อหนึ่งชั่วโมงต้องเสร็จเพื่อให้งานเนี่ยได้กำไรมากที่สุดลำบากขนาดไหนรู้ไหม เวลาทำงานแล้วส่งเนี่ยพี่ไปเก็บเช็คมีวันหนึ่งเนี่ยฝนตกฝนตกหนักเลยค่ะในกรุงเทพพี่ก็ไม่มีรถถูกไหมแล้วพี่จะทำยังไงพี่ต้องเก็บเช็คเพื่อเอาเช็คไปเข้าเพราะว่าถ้าเช็คตอนนั้นเช็คถ้าเข้าเกินบ่ายโมงแสดงว่าพรุ่งนี้มันจะไม่ clearing ถ้าไม่ clearing เราไม่มีตังค์ให้ให้เจ้าหนี้ถูกไหมคะ ก็ต้องยอมนั่งรถมอเตอร์ไซค์ฝนตกหนักเนี่ยค่ะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเก็บเช็คพอไปถึงที่เก็บเช็คอะลูกค้าก็ถามว่าอ้าวทำไมมาเก็บเช็คเองเนี่ยคือเราก็บอกว่าอ๋อพอดีวันนี้ Messenger ลาค่ะจริงๆคือเราไม่มีคนอื่นนะก็คือตัวเรานี่แหละไปเก็บเช็คเก็บเช็คเสร็จตัวเปียกแล้วพี่ก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์อะค่ะฝ่าฝนตกหนักๆเนี่ยไปเข้าเช็คที่ธนาคารเปียกเหมือนลูกหมาตกน้ำอะ คือพี่เลย เปียกหมดเลยค่ะเช็คนี่คือใส่ซองพลาสติกแล้วก็กันน้ำใช่ไหมคะพอเดินเข้าไปในธนาคารเชื่อไหมว่าคนในแบงค์เนี่ยเขามองเราตั้งแต่หัวจดเท้า แล้วก็ไม่เขาแทบจะไม่คุยกับเราด้วยซ้ำพี่ยังจำโมเมนต์นั้นได้แล้วมันเหมือนกับว่านั่งมอเตอร์ไซค์ไปน้ำตาก็ ไหลไปด้วยเราก็จะถามตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่ทำไมจะต้องมาลำบากขนาดนี้แล้วในที่สุดก็เอาเช็คไปเข้าในขณะที่ตัวเปียกๆอะค่ะ เพื่อที่จะให้เงินมันออกทันอันนี้ก็เป็นความลำบากที่ เป็นภาพติดตาแล้วเราก็ไม่มีวันลืมคือตอนนั้นน่ะไม่มีแผนที่จะขยายกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะเราไม่มีความรู้เลยค่ะ เราไม่ได้มีความรู้เรื่อง การทำธุรกิจเลยนะถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่จะขอเวลาหาประสบการณ์สัก สามสี่ ปีไปเป็นลูกน้องคนอื่นให้มากกว่านี้เพื่อสั่งสมประสบการณ์หรือเพื่อให้ความรู้ที่เรามีในเรื่องการทำธุรกิจมันมากกว่านั้นนะคะดีกว่าการที่มา ล้มลุกคลุกคลาน เรียนผิดเรียนถูกด้วยตัวเองซึ่งมันเหนื่อยแล้วจริงๆ Media Point Group มันควรจะโตได้มากกว่านี้แต่เราเสียเวลากับการลองผิดลองถูกมาหลายปีเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการบริหารงานหรือไม่มีประสบการณ์ในการทำงานในองค์กรเลยนะคะคือถ้าจะพูดถึงการเปิดบริษัทสมัยก่อนเนี่ยมันจะยากนะคะแล้วเราก็ต้องทำเองทุกอย่าง แม้กระทั่งบางทีเนี่ยมีแขกมาที่ออฟฟิศเราเนี่ย ถ้าเป็นบางออฟฟิศเขาก็จะมีแม่บ้านเสิร์ฟน้ำถูกไหมคะแต่สำหรับออฟฟิศพี่เนี่ยพี่ทำทุกอย่างนะก่อนแขกมาเราต้องไปซื้อขนมซื้อกาแฟกาแฟแล้วเวลาแขกมาก็ต้องไปชงถูกไหมคะก็ชงกาแฟเองเวลาแขกกลับไปเราก็ไม่ได้มีแม่บ้านพี่ก็ต้องกวาดถูออฟฟิศเองทำเองหมดพี่จะบอกว่าตอนที่พี่เปิดบริษัทพี่ไม่มีเงินนะพี่มีเงินเก็บอยู่นิดเดียว แล้วทุกคนก็ห้ามว่าไม่ให้เปิดแต่เราไม่เชื่อเราก็เปิดพี่ก็ต้องไปยืมเงินของคุณลุง ซึ่งตอนนั้นพ่อกับแม่ไม่ให้ยืมไงคะเพราะเพราะแกบอกแล้วว่าแกไม่ให้เปิด มันก็เลยเหมือนกับว่าเราเปิดมาแบบติดลบ ตอนนั้นเวลาไปยืมเงินกับเพื่อน ยืมเงินกับพี่กับน้องเนี่ยทุกคนจะเบื่อหน่ายแล้วก็เอื่อมละอาเรามาก ไม่มีใครอยากจะเจอ นึกถึงคนที่เวลาเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วเวลาไปหาใครมีแต่มีแต่เรื่องยืมเงิน ไปยืมเงินเขาไปทำให้เขาเดือดร้อน ตอนนั้นไม่มีใครอยากจะคุยกับพี่ ถามว่าท้อไหมท้อ ถ้าให้กลับไปเลือกใหม่กับปัญหาที่เกิดขึ้นที่มันทำให้พี่ท้อหรือมันทำให้พี่เสียน้ำตา พี่ยังอยากจะเจอปัญหานั้นไหม พี่ก็ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยเลือก คือพี่ดีใจนะที่พี่เกิดมาพ่อแม่ไม่ได้รวย แล้วเราเกิดมาบนครอบครัวที่ยากจนไม่ได้มีเงินเราชีวิตเราขัดสน เพราะมันทำให้เราเห็นคุณค่าของการที่เราจะเดินไปข้างหน้า แล้วเติบโตอย่างมั่นคงแล้วประสบความสำเร็จด้วยตัวเราเอง มันเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ แล้วเราก็ทำให้พ่อแม่ครอบครัวเราภาคภูมิใจไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าน้องคนไหนที่กำลังคิดจะทำธุรกิจโดยที่ไม่มีเงินทุนเลยเนี่ย พี่ไม่แนะนำควรจะมีเงินทุนของตัวเองบางส่วน อย่างพี่เนี่ยพี่ทำไปใช้จ่ายไปต้องใช้คนนั้นคนนี้แล้วต้องไปต่อยอดงานที่เป็นงานใหม่ด้วยใช่ไหมคะ บางคนนี่อาจจะเก่งบวกเฮงฟลุกมาหรือดวงดีมามันสามารถมีงานเข้ามาเรื่อยๆมันทำให้บริษัทเนี่ยสามารถไปได้ถูกไหม แต่สำหรับพี่เนี่ย พี่ไม่ใช่มีคนดวงดีอะไรขนาดนั้น สิ่งที่เราทำเนี่ยมันต้องล้มลุกคลุกคลาน มันต้องทำงานด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ถึงจะได้งานถึงจะประสบความสำเร็จผ่านมา ห้าหก ปีแรกๆเนี่ยทำงานเหมือนมวยวัดเลย ไม่มีความรู้ จากนั้นเนี่ยพอประสบการณ์ที่มันผ่านมาเนี่ยมันสอนให้เราเนี่ยต้องเริ่มวางแผน เริ่มศึกษาหาความรู้ จากการที่มันทำให้ไม่มีใครเห็นคุณค่า ดังนั้นต้องกลับมาแล้วก็ต้องทำตัวเองให้มีคุณค่า เราหนีไม่ได้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ว่าชีวิตจะเลวร้ายแค่ไหนขอให้คุณตั้งหลัก กลับมาตั้งสติแล้วเผชิญหน้ากับทุกคน แล้วคนจะเชื่อมั่นในตัวเรา จริงๆแล้วที่บ้านก็บอกว่าถ้าทำต่อไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ แต่พี่บอกเองว่าพี่เชื่อมั่นว่าพี่ทำต่อได้ เพราะพี่รู้แล้วว่าประสบการณ์ที่เลวร้ายที่ผ่านมาพี่พลาดตรงไหน พี่ต้องการเอาประสบการณ์และความผิดพลาดของพี่เนี่ยมาเป็นพลังในการที่จะทำบริษัทใหม่แล้ว ก้าวไปเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้ จากนั้นมาก็เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วเราก็โฟกัสใหม่แล้วก็กัดไม่ปล่อยกับเป้าหมายใหม่พี่ แล้วเราก็มีพลังในการที่จะเริ่มต้นใหม่ บางคนบอกว่ามันเหมือนกับเสียเวลากับเรื่องนี้มา หกเจ็ด ปี แต่พี่อ่ะพี่คิดกลับกันนะ พี่ถือว่าถ้าไม่มี หก ปีนี้นะ พี่คงไม่มาถึง จุดที่พี่สำเร็จได้ทุกวันนี้ มันเหมือนกับเมื่อไหร่ที่คุณมีแรงกดเยอะ แรงระเบิดมันจะเยอะเท่ากัน หรือบางทีแรงระเบิดมันจะเยอะกว่า พี่คิดว่าประสบการณ์พี่ ยี่สิบเจ็ด ปีตั้งแต่ตั้งบริษัทจนถึงปัจจุบันเนี่ย สามารถประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ได้กับตอนนี้ได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์หรือว่าเศรษฐกิจไม่ดี การที่ใครก็แล้วแต่คิดจะลงทุนเนี่ย ขอให้ระมัดระวังในการลงทุน แต่สมมุติว่าตัดสินใจแล้วว่าจะลงทุนนะคะ ถ้าพี่จะสรุปได้ก็คือ หนึ่ง ให้ถามตัวเองก่อนว่าเรามีความรู้หรือว่ามี passion กับธุรกิจที่เราจะทำจริงๆหรือเปล่าค่ะ บางคนมี passion หรือว่ามีความหลงใหลหรือว่าสิ่งที่เราชอบ แต่ว่าไอ้ passion หรือสิ่งที่เราชอบอาจจะไม่ได้สร้างรายได้ ถ้าอย่างนั้นก็คืออาจจะเอาวางไว้ก่อน เอาไว้เป็นอาชีพเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเรื่องที่เรารักหรือเราชอบเนี่ย ถ้าสามารถทำเป็นธุรกิจและสร้างรายได้ได้เนี่ย อันนั้นเนี่ยสนับสนุนให้ทำ แล้วอย่าลืมที่จะพัฒนาและมีความรู้ในเรื่องที่เราจะทำธุรกิจให้รอบด้าน ข้อสองคืออย่าเป็นเหมือนพี่คือเรื่องเงินทุน คือเงินทุนเป็นเรื่องที่สำคัญ การทำธุรกิจสมมุตินะคะว่าต้องใช้เงิน หนึ่งร้อย บาท ไม่ต้องมีเงินทั้งร้อยบาทก็ได้ แต่เราควรจะมีเงินส่วนหนึ่ง ควรจะมีเงินของตัวเองบางส่วน แล้วส่วนที่เหลืออาจจะกู้แบงก์หรือว่ายืมญาติพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยเป็นไปได้ แล้วก็นอกจากเงินทุนแล้วอย่าลืมที่จะทำแผนการเงิน แผนการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะจะทำให้ธุรกิจเราอยู่ได้ อยู่ไม่ได้หรือจะไปต่อได้ไหม ก็คืออยู่ที่การบริหารจัดการเรื่องการเงินค่ะ ข้อสามค่ะ สิ่งที่เราควรจะมีก่อนเปิดบริษัทก็คือลูกค้า ประสบการณ์ที่เราเคยทำงานเนี่ย จะมีลูกค้าหรือมีคนที่เรารู้จักซึ่งเชื่อมั่น แล้วรู้ว่าเราทำงานเกี่ยวกับด้านนั้นๆดีแค่ไหนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องมีลูกค้าหรือว่ามีคนที่เชื่อมั่นในฝีมือเราเนี่ยอยู่ก่อน แต่ถ้าเราไม่มีลูกค้าไม่มีใครเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเลย พอเปิดบริษัทเนี่ยเราต้องมาเริ่มนับหนึ่งหาลูกค้าใหม่หมดเลย อันเนี้ยจะเหนื่อยเหมือนที่พี่เคยประสบมา ข้อสี่ต้องมี mentor หรือที่เราเรียกกันว่าที่ปรึกษา หรือคนที่คอยปรึกษาในเรื่องธุรกิจ การมี mentor หรือว่าที่ปรึกษาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเวลาประสบปัญหาในด้านธุรกิจเราเนี่ยเราสามารถพูดคุยหรือว่าหาที่ปรึกษาเขาอาจจะสามารถให้คำแนะนำทำให้ปัญหานั้นๆเนี่ยสามารถที่จะแก้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็แก้ได้เร็วขึ้น คือมีคนเคยพูดไว้ว่าในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยคุณจะเป็นคนยังไงเนี่ยอยู่ที่หนังสือที่คุณอ่าน แล้วก็อยู่ที่คนที่คุณคบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเลือกคบใครหรือว่าเลือกอ่านอะไรเนี่ยเราก็จะกลายเป็นแบบนั้นในอนาคตสำหรับข้อห้าข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญมากค่ะเราต้องเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา อย่าหยุดนิ่ง อย่าหยุดการเรียนรู้นะคะ เพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยปรับตัวแล้วก็สามารถที่จะก้าวทันแล้วก็ชนะคู่แข่งขันได้ การเรียนรู้ก็อาจจะมีสองอย่าง อย่างแรกคือเรียนรู้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรา อีกอย่างหนึ่งคือเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเทรนด์ของโลก เรื่องเทคโนโลยี เรื่องนวัตกรรมต่างๆ อันเนี้ยก็ควรจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นแล้วโฟกัสกับมันเนี่ย แล้วเรียนรู้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็ประสบความสำเร็จ